เราประเมินสถานการณ์การชุมนุมที่จะนำไปสู่ปัญหาที่กระทบต่อเศรษฐกิจของเราอย่างไร หรือแม้กระทั่งการเมือง
โดยภาพรวมนะครับ เรา ก็อยากจะให้บ้านเมืองสงบนะครับ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นกลับมานะครับจะเป็นนักลงทุนก็ตาม หรือว่าคนประชาชนคนไทยก็ตามเนี่ยถ้าเผื่อบ้านเมืองเราสงบเนี่ยคนก็อยากออกมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ เศรษฐกิจก็ดีขึ้นนะครับ
ครับ
แต่ช่วงที่ทุก 3-4 วันที่ผ่านมามันก็ลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็ต้องปิดร้านให้เร็วขึ้น เพราะไม่รู้ว่าจะมีการชุมนุมที่ไหนบ้างนะครับ
ครับ
แต่เมื่อวานก็เป็นข่าวดีที่รัฐบาลยอมถอยมา1 ก้าวนะครับ ก็มาดูว่าจะยกเลิกพระราชบัญญัติพระราชกำหนดอันนี้นะครับ
พรก ครับ
พรบเนี่ยนะครับออกมาแล้วเนี่ย แล้วก็ <coughs> จากนั้นแล้วเนี่ยจะไงต่อนะครับ เราก็ยังคอยอยู่ด้วยเป็นไง
ครับ
ซึ่งตอนนี้ผมให้ทางมหาวิทยาลัยหอการค้าประเมิน นะครับ เป็นตัวเลขว่าตอนนี้ความเชื่อมั่นเป็นอย่างไรนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ว่าเป็นไงเราคิดว่าภายในต้นอาทิตย์หน้าจะได้รับทราบ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ
ครับ
แต่เราก็ประเมินโดยทั่วไปผมคิดว่า แต่คนก็ตระหนักนะครับว่า ชุมนุมคราวนี้ก็คงมีผลกระทบแน่นอนนะครับ
ครับ ถ้าผมมีคำ
ครับ แล้วก็เมื่อวานผมมีโอกาสได้คุยกับทางต่างชาตินะครับ
ครับ
ก็แต่ละคนก็ concern นะครับ ว่าเป็นอย่างไร ประเทศไทยจะเป็นในอนาคตจะเป็นไงบ้างนะครับก็ถามหลายคนก็ถามแยะมากนะครับ ก็เราก็เป็นห่วงเหมือนกันบอกคนไทยก็ยังไม่รู้เลยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็บอกใจเย็นๆบอกต่างชาติใจเย็นๆนะครับ ประเทศไทยคือประเทศไทยนะครับ
คนไทยยังไม่รู้เลย ครับ